อยากหายอนะ่ะไม่ไทรมานเป็นกระดูกนะเขาบอกกระดูกทับเส้นนิวมันจะทาไม่ได้มันชาไงตอนแรกเลยนะเขาจะผ่าก็ไม่อยากผนะ่าไงกกลัวมากถ้าผ่านี่กลัวกลัวเดินไม่ได้กลัวกลัวติดเตียงไงเออกลัว,วาม,มากถึงภาวนาไงว่าอย่าให้ติดเตียงให้ให้ทำอะไรให้ได้ให้ไหวอ่ะใช่มัมต้องคนเราต้องยิ้มซีบอะ่ะแต่เมื่อกี้นี้ดีแล้วก็เออเออมันมันก็ดีจริงๆชาหายก็ดีใจไปเยอะแล้วนะ อลาชรโอ้ไม่จะไม่จะปวดนะปวดกระดูกปวดกระชาอันนี้ก็ก็หยุดทําขนมหะายอย่างทบัญชาไงขูดผ้าคูนอะไรมันชานะ่ะโอ้ยนี่นี่ป้าเป็นนะป้าขยับตัวไม่ได้เลยนะอเอวเนี่ยนอนอูลุกพริกก็ไม่ได้พิกตัวก็ไม่ได้จะเดิน,ก,ก,น,น,ก,นก,ก็ต้องค่อยๆเอาขาอันนี้ไปเลยใส่ผ้าใส่กางเกงก็ต้องต้องนั่งต้องเอาค่อยๆเอาสอยเข้ามานะ่ะ ขาน่ะมันยกไม่ได้เราทากับข้าวต้มเจ้าช้าบางทีจะมีดบางทีจะหั่นหั่นหมูหันอะไรบางทีก็โดนนิ้วเจ้าของอ่ะมันชาไงไปโรงพยาบาลไปรักษาโรคกระดูกตลอดแต่มันก็ไอคามชามันก็ไม่หายไงก็ไปทํากายภาพบำบัดอ่ามันจะล้าลงสะพกถึงขาเออก็ทํามาแล้วก็ก็กินยาแต่บางทีหมอเ็าให้แนะนําก็เอาน้ําร้อนประคบก็ทําทุกอย่างที่เขาแนะนาแต่พยายามไม่ให้เขาไม่ให้อยู่ของหนักแต่เราทาของเราก็ต้องหิว ก็ต้องทำมันช้ามากๆมันจะหยิบอะไรมันจะม่รู้สึกเป็นกระดูกเขาบอกกระดูกทับเส้นตอนแรกไปหาเลยรับตอนนิ้วมันจะกำไม่ได้ตอนแรกเลยนะเขาจะผ่าก็ไม่อยากผ่าไงเขาบอกขอให้กินยาคือกลัวมากถ้าผ่านี่กลัวก็ได้หมอก็กินยาก็มาเรื่อยๆเมื่อก่อนมันก็กำไม่ค่อยได้นะมือมันจะกำไม่เข้าผ่าเนี้ยตามนิ้วอ่ะมันมันมันเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกนิ้วล็อกอะไรเหมือนนี่นะที่มันจะกำไม่เข้าเลยอ่ะ แล้วน,น่นนะมันก็เป็นสาเหตุที่มันจะชาตลอดเลยตรอเมียาแต่กกินยากลัวน่ะกลัวเดินไม่ได้กลัวกลัวติดเตียงไงเออกลัวมากถึงภาวนาไงว่าอย่าให้ติดเตียงให้ให้ทำอะไรให้ได้ให้ไหวอะ่ะเพราะเป็นคนหลักเป็นคนดูแลแม่ดูน้าอะไรในบ้านเงนี้ยแตถ้าเราเป็นสักคนนึงก็ไม่ไหวแล้วไม่มีคนดูแล แต่เกณ่อนี้ดีแล้วก็เออเออเขามันมันก็ดีจริงๆชาหายก็ดีใจไปเยอะแล้วนะมันมันไม่มีเหลือที่ที่ให้เวลาตื่นขึ้นมาไม่ชาเดี๋ยวตัวนี้ก็ดีใจเลยนุ่มไปเลยมั่นใจจริงๆนั่นไม่กล้าถึงขามาเสนอเยอะนั้นแต่ไม่กล้าเลยนะไม่เคยตัดสินใจซื้อเลยเดีมาผลิตภัณฑ์ตัวเนี้เออตัดสินใจซื้อเลยตัวเพราะเห็นแล้วไงก็เนี่ยที่ที่ป้าเขากินนี่แหละเขาบอกว่าไปเดินตอนแรกก็ติดเตียงไงแกหายแล้วก็ นติ่งอีคนหนึ่งแกก็บอกเออกินแล้วดีแกบอกเออแกบอกลองกินดูแกก็เป็นเหมือนกันแกบอกเออก็ลอก็เลยลองบอกเขาลองเลยทดลองเลยทดลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะว่ามันเห็นผลจริงจริงมันไม่ได้เราไม่ได้มีใครมาอะไรเรานะแต่ได้พูดจากใจจริงเลยนะเห็นกับตัวนะลองกับตัวนะ่ะเดี๋ยวบอกเดีย๋ยวลองสักเดือนหนึ่งหอจะนะจริง,งจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย